น้ำพริกปลากระป๋อง ไม่โอเค
Ja.
Vi har han tilbage.
Mm. Ja, det er fint. Så er der også mad i morgen.
อืม อร่อยมาก ลุงกินกับผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ใส่สับปะรด กินเหมือนคนโบราณ สับปะรดเป็นชิ้นๆ นั่งกินฝั่งตรงข้าม กินอาหารฝรั่งเน้นๆอาหารฝรั่งมาหลายวัน วันนี้มีความอยากกินน้ำพริกผักพี่น้อง วันคริสต์มาสกินอาหาร บ้านแม่ย่าตอนเย็นตอนเช้ามา ต้องไปกินมื้อเที่ยงบ้านแกอีกแหละ อาหารฝรั่งล้วนๆ ก็อร่อยนะคะ แต่เพียงแต่ว่า มันก็ยังมีความอยากอาหารไทยอะเนาะ เน้นกับ คำใหญ่ๆเน้นๆ อยากกินจริงๆอยากกินน้ำพริกผัก น้ำพริกปลากระป๋องป้าโมนาใส่ตะไคร้ด้วยนะคะ เอาตะไคร้ลงไปผัด กระเทียมซอยเป็นชิ้นๆนะคะ ชิ้นเล็กๆนะคะ ลงเอาไปผัด แล้วก็เติมพริก ผัดให้มันหอมๆ ผัดกระเทียมกับตะไคร้ก่อนให้มันหอมๆ พอหอมๆแล้วเราค่อยเติมพริกป่นลงไปนะคะ พริกป่นลงไปผัด พอได้กลิ่นพริกพริกหน่อยนึง พอได้กลิ่นพริกแล้วก็เอาปลากระป๋องลง ปลากระป๋องลงป้าโมนาก็ใส่แค่น้ำปลาร้ากับรสดีแค่นั้น ป้าโมนาไม่อ๋อเออน้ำปลาร้ากับรสดีใช่ถูกแล้ว แค่นั้น แค่นั้นจริงๆ แซ่บ กินข้าวเป็นจาน กินผักเป็นจานอะ น้ำพริก อร่อย วันคริสต์มาสได้ของขวัญอะไรกันบ้าง สาวๆนะคะ ป้าโมนาได้อะไร ได้ครีมวิชชี่ทาหน้าจากน้องชายลุง ส่วนแม่ซื้ออะไรให้ ส่วนแม่ซื้อเป็นของประดับโมบายประดับบ้าน แล้วส่วนลุงซื้อกระเป๋ากับน้ำหอมฟิชชี่ให้ป้าโมนานะคะ ปีนี้ป้าโมนาได้สี่ชิ้นนะคะ แค่นั้น
Ja. Lige præcis.
กินทุกคำอร่อยทุกคำ มีผู้กำกับนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม เวลาเราพูดแล้วก็เงียบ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 ตามปากเรา อร่อยจริงๆทุกคน ถ้ากินข้าวบ่อยๆนี่การออกกำลังกายนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ ถ้ากินอย่างนี้นะ แต่ป้าโมนาจะกินแซ่บได้ทีก็เนี่ย ถ้ามีวันหยุดอย่างเงี้ย ได้กินแซ่บ ถ้าวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์ป้าโมนาบางทีก็ไม่ได้กินแซ่บนะ อร่อย มานะจ๊ะ มานะจ๊ะ มากินด้วยกัน อีกสองคำก็จะหมดแล้ว คำใหญ่ๆอ่ะ ก้านผักเป็นกอง ตรงใจแม่รีบ
Right.
ข้าวป้าโมนานี่ก็จะเป็นข้าวสารผสมกับข้าวเหนียวนะคะ มันก็เลยจะนิ่มๆ แต่ผสมอย่าผสมมาก ผสมมากมันก็จะเละเนาะ ป้าโมนาจะผสมข้าวเหนียว 5 กิโลต่อข้าวสาร 18 กิโลนะคะ หมดแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้ป้าโมนาด้วยนะคะ คนไทยในต่างแดนจ้า กินอยู่แบบบ้านๆสไตล์เรานะคะ อยู่อย่างไรให้มีความสุขอยู่ที่ใจจ้า บ๊ายบาย